เมื่อเราตื่นรู้เข้าสู่เส้นทาง ขอให้เตรียมทำใจเอาไว้เลย จะไปมิติที่5ได้นั้น มันไม่ง่าย ต้องผ่านด่านทดสอบมากมาย และจำไว้ว่า เส้นทางนี้มีไว้ให้ปรับปรุงแค่ใจตนเอง ข้อสอบที่มักพลาดได้ง่ายที่สุด จะมาในรูปแบบการสร้างสถานการณ์ ให้เรานั้นตัดสินผู้อื่น อัตตาของเราจะถูกสะท้อนให้เห็น ว่าเรานั้นดีแล้ว เราถึงแล้ว เราคือผู้ที่จะพาผู้อื่นให้รอด คนอื่นมันแย่ คนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ใช่ โฮโลแกรมจะยิ่งแต่งเรื่องสนับสนุนอย่างเต็มที่ และทุกครั้งที่พลาดไปตัดสินใครในเรื่องใด จักรวาลจะแจกข้อสอบนั้นๆมาสกัดกั้นโอกาสเราในทันที ให้เราหลุดออกจากนอกเส้นทางอย่างไม่ทันได้รู้ตัว ดังนั้นความรักที่ไร้เงื่อนไข จึงจำเป็นที่ต้องนำมาใช้เพื่อป้องกันเรา ไม่ให้ด่วนไปตัดสินใคร สำหรับพวกเราทุกคนที่ยังมองผู้อื่นอยู่ ขอให้ได้สติ ตื่นจากฝัน หันกลับมามองตนเอง ถ้าทุกคนพัฒนายกจิตตนได้ โลกก็จะวุ่นวายน้อยลง สังคมก็จะกลับมาผาสุก